สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลย วันนี้จะมารีวิว TOYOTA REVO 2.4 ENTRY คันนี้เป็นตู้เย็นความเย็นติดลบ 50 องศานะคะ เป็นตู้สูงเลยนะคันนี้ เป็นล้อกระทะนะคะ
คันนี้เป็นตู้สูง 2 เมตรได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันก่อน กระจกปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้ได้เบาะหนังนะ รถหัวเดียวเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ 27,000 กิโล ไมล์แท้ไมล์จริงนะ ไมล์ค่อนข้างน้อย
วิ่งน้อยนะรถตู้เย็น
วิ่งน้อยมากเลยนะสำหรับรถใช้งาน หน้าจอก็คือทัชสกรีนได้นะคะ
สวยนะ อันนี้ต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้วก็เปิด YouTube ได้เลยเหมือนเป็น Android นะคะ หน้าจอ Android
โอเค ไปดูด้านหลังกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูช่วงล่างกันก่อน
เสริมแหนบมาเรียบร้อยนะคะคันนี้มีโช้คบรรทุกเรียบร้อย
ช่วงล่างนะคะ เสริมแหนบโช้คบรรทุกเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราดูภายในด้านในตู้กัน คันนี้เป็นตู้สูงเลยนะคะ2 เมตรเนาะ
2 เมตร ประมาณนั้นประมาณ2 เมตร สภาพประมาณ 90% นะคะ แต่ว่าไม่มีผลกระทบกับการใช้งานนะลูกค้า มันก็จะมีรอยร่องรอยการใช้งานขนของอย่างนี้นะคะ ข้างหลังเป็นสแตนเลสนะ
แต่ห้องแอร์ใช้ได้ปกติ อันนี้คือเย็นเลยนะคะ
เย็นเลยเย็นเลย
คันนี้เป็นตู้สูงนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาได้ที่ ถนนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีค่ะรถจอดอยู่ที่นี่นะคะ ของเรามีมากมายร้อยกว่าคันเลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สนใจก็คือโทรเข้ามาสอบถามได้เลย เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ให้ทุกจังหวัดเลย ไม่ว่าจะ ภาคเหนือภาคใต้นะ ไม่คิดค่าจัดนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ด้วย ออกรถ0 บาทนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยมาถึงเครื่องยนต์ค่ะ
เครื่องยนต์คันนี้เป็น 2,400 ซีซี basic เลยนะคะ ยังมีแต้มสีอยู่เลยลูกค้าวิ่งมา 20,000 กว่านะคะ เครื่องยนต์ยังใช้งานได้ปกติไม่เคยแกะออกมาเลยน็อตสักตัวยังไม่เคยแกะเลยนะคะ
รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้หรือน้ำท่วมนะคะ ราคาค่ะ
ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 619,000 บาทเท่านั้นเลย ถ้าลูกค้าสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ